ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง มาพบกับพระเอกนำทีมงานพร้อมด้วยน้องดวงเป้ามาสนุกสนาน ยันหน้าเวทีครับพี่น้อง นึกสนุกแล้วลุกขึ้นมาขยับแต่ต้องถามคนข้างหลังก่อนนะครับเนี่ย
รอมานานแล้วหนอ ยิ่งนานยิ่งท้อเบื่อไปก็หนอเจอมามาเจอไปเธอนี่มาแล้วคนมีแฟนทั้งคนลืมกันแล้วหรือไง
อยากจะรู้เมื่อไรจะมา ติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็หลงหนีหน้าตาดีๆทำไมใจ ร้าย
คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ
ที่เธอบอกว่ารักคน
รถทอถุงครับ
ถึงตอนนี้
ทอถุงทอช้างหนึ่งหนึ่งศูนย์ช่วยขยับรถด้วยครับ
มึงไม่ต้องมาสนใจหรอกไม่ต้องมาอ่อยกู ไม่มองมึงหรอก
รถทะเบียนทอถุงทอช้างหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับช่วยขยับรถด้วยครับ
เดินกลับบ้านคนเดียวกินข้าวคนเดียว นั่งคนเดียวไม่รู้ว่านานเท่าไรเหงาเมื่อไม่ไม่เจอ ได้โทรหาเธอไม่สงสารหรือไง
ก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมา ติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็หลงหนีหน้าตาดีๆทำไมใจ ร้าย
คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ
ที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพลอ ในว่าห่วงใยเสมอในว่าใส่ใจเสมอก็มาแสดง ตัวดู
รถทะเบียนทอถุงทอช้างหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับช่วยขยับรถนะครับตรงสลานี่ครับ นี่ครับชมบทบาทจากสอนรามครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องดวงเป้า
ก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมา ติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็หลงหนีหน้าตาดีๆทำไมใจ
คนที่เคยบอกว่ารักคนที่เคยบอกคิดถึงตอนนี้อยู่ที่ไหน คนที่เคยบอกห่วงใยคนที่เคยมาใส่ใจตอนนี้อยู่ไหนไม่เจอ
ที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพ้อมามั้ง ไม่ว่าห่วงใยเสมอไม่ว่าใส่ใจเสมอก็มาแสดงตัวดู
มึงทำอะไร มึงเกี่ยวอะไรเขา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ดวงใจ พี่สนธยามีแหวนวงหนึ่งที่จะมอบให้ดวงใจเก็บเอาไว้ ไปดูต่างหน้าเวลาคิดถึงพี่นะ นะครับ
รู้สึกเงาเหงา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วังเวงยังไงก็ไม่รู้
ขอบคุณมากนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ
คุณแม่แหม่มนะคะ
เขาต่อแถวให้กันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ของเราไปไหนวะพี่
ขอบคุณค่ะ
เชิญตลกทั้งสองนั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆ
มันจะประกาศทำไมวะน่ะ
เขาไม่ว่างก็ไม่ต้องให้ก็ได้แม่ ให้คนที่ว่างๆก็ได้แม่
ค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนี้ก็ยอม ขอบคุณแม่ตุ๋มนะคะ
ดวงใจ แหวนวงนี้เก็บเอาไว้นะ เวลาคิดถึงพี่ดวงใจเก็บไว้ดูต่างหน้านะ
ขอบใจมากนะจ๊ะสนธยา นี่ สนธยาดวงใจนะก็มีรูปที่ให้สนธยาไปเก็บไว้ เก็บไว้ดีนะจ๊ะเก็บไว้ดูต่างหน้านะ
ใจนะ
เนี่ยตัวเอง
จ๋า
เขาเป็นคู่รักกันเขาก็ให้ของขวัญกันแล้วเขาอ่ะ
นี่
มีไหม
ต้องกลับมาที่บ้าน เพราะว่าเราเนี่ยมีลูกสาวใช่ไหมลูกสาวฉันนี่สวย กลัวว่าผู้ชายเนี่ยจะเกะกะละลานบ้านเหลือเกินนั่นไง
มึงคุยกับใครเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่าคุยคนเดียวเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
เอ้า
หรือมึงเห็นไหมเนี่ยเขานั่งทำอะไรอยู่เขานั่งเป็นคู่คู่เนี่ยนั่งจีบกันอยู่เนี่ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยเข้ามาแล้วเป็นเด็กเล็กหันไปเดี๋ยวกูตบปากแตกเลย
กูเป็นเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านหลังไหน
หลังที่มึงนั่งอยู่เนี่ย
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบ้านของมึงฮะ มึงออกไปซะเลยนะ
มึงบ้าปะวะ
มึงอะบ้า
นี่มันบ้านของกู
ก็บ้านของมึงแล้วกูเข้ามาอยู่จะเป็นอะไรไปล่ะ
เฮ้ย
ไป
อะไรอ่ะ
อะไรไปได้แล้วไป
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ไปดิไป
อะไรของมึงเนี่ย
ไปดิไปดิ
ไอ้ยืดเหรอมีอะไรเหรอ
ไป
เฮ้ย
ไปนะมีเรื่อง
นี่กูเจ้าของบ้านนะ
มีเรื่องไหมเนี่ย
มึงจะของบ้านมึงก็ออกไปดิเดี๋ยวกูฟ้องแม่งเลย เฮ้ยเพื่อนไป
วะ
เพื่อนมีเรื่อง
ไปได้แล้วไป
โอ้โห นี่ไม่ได้สงสาร
ไปได้แล้วไป
ไปมึงอะ
มาจริงด้วย
กลับไป
มีอะไรเหรอดวงใจ
อยากไปได้ยังมึงเอามามึงอะไร
บอกเพื่อนไม่
อะไร
กูจะบอก เนี่ยมันบ้านของกู
บ้านของกูกูจะมาอยู่เป็น
คนนั้นนะพ่อดวงใจ
เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนพี่ให้นะ
อะไรของมึงล่ะ
นี่มันบ้านของกู
แล้วมึงเข้ามาในบ้านมึงทำไมล่ะ
ไอ้ยืด
มึงจะมีเรื่องกูเหรอ
ไอ้ยืด
เฮ้ยไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อน ออกไป ออกไป มึงออกไปได้
อะไรอ่ะ
มึงจะไปได้ยัง
มึงจะมีเรื่องกับกูเหรอ
ไปไหมล่ะ
กูไม่โกยแล้วมึงไปสักทีมึงไปดิ
ไปสักทีมึงไป
กูไม่ไปเว้ย
ไปเลย กูบอกให้ไป
กูไม่ไปนี่มันบ้านของกู
ให้ไป
กูไม่ไป
ไปสิ
กูไม่ไป
หายไม่ไปกูก็เจ็บตัวอยู่งี้เนี่ย
ไปได้แล้ว
ไอ้ยืด
อะไรไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวกูจัดการเอง
เก่ง
ไปได้แล้วไป ไป จะบอกได้ไป
ไอ้ยืดเขาว่าพ่อดวงใจนะไอ้ยืดพ่อดวงใจ
อ้าว แล้วทำไมเพิ่งพูด
มันห้ามตั้งนานแล้ว
พ่อจะไปรู้เหรอใครจะไปคิดว่าพ่อดวงใจรูปร่างเหมือนหมากระเป๋ามี
ทำไมไม่รีบพูด
ปากเลยนะ
พ่อจ๋า ดวงใจไว้ด้วยจ้ะพ่อ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
ใครเนี่ย
อ๋อ เพื่อนใหม่ดวงใจเองจ้ะ
เพื่อนใหม่
จ้ะ
เฮ้ย เป็นเพื่อนใหม่ของลูกสาวกูเองกันเหรอวะ
สวัสดีครับ
ครับ
มีชื่ออะไรกันบ้าง
ผมชื่อสนทยาครับ
มีรูปหล่อ
ผมชื่อยอดครับ
เออผมชื่อยืดครับ
เป็นเด็กจากที่ไหนกันเหรอวะ
อ๋อพวกผมเป็นเด็กวัดครับ
เป็นเด็กวัด
ครับ
โถ่ยพวกเด็กวัดนอนศาลาหัวบ้าผีมีเมียหมา
กูไม่ได้เล่าให้เขาฟังนะยอด
อย่าให้กูรู้นะ
ไม่เคยพูด
เฮ้ย
ผมไม่เคยพูดเลย
ไอ้พวกเด็กวัด มึงคงจะไม่รู้เลยนะที่มึงนั่งอยู่เนี่ยเป็นบ้านของใคร
ใคร
บ้านใครครับ
กูแนะนำตัวให้รู้จักกูเนี่ยเว้ยพญาเหี้ยมหาศึก
อ๋อจำไม่ได้กูรู้จัก
เฮ้ยรู้จักไหมน่ะ
เขาชื่อพญาเฮียตะกายจึก
เฮ้ย เยี่ยม
อ๋อ เยี่ยม
เยี่ยมหานศึก
อีเหี้ย
หารศึก
พ่อจ๋าถึงพวกเขาจะเป็นเด็กวัดแต่เขาก็เป็นคนเหมือนเรานี่จ้ะพ่อ
หุบปาก เดี๋ยวไอ้พวกเด็กวัดเนี่ยลูกไม่ต้องไปคบมันหรอก ไม่มีสกุลลุนชาติเฮ้ย ไอ้พวกเด็กวัด มึงไม่เหมาะที่จะมาคบกับลูกสาวของกูโน่นประตูบ้านของกูมึงนั่งตามกูออกจากบ้านกูไปเพราะบ้านกูไม่ต้อนรับไอ้พวกเด็กวัดเด็กวาไอ้
พ่อ จ๋า
เฮ้ย โดนไล่อีกแล้ว
พี่ต้องลา กันไปก่อน
ฝากไว้ก่อนนะมึงอะ
กันไปก่อนนะดวงใจ
ไอ้
โอกาสนี้พบกันใหม่ นะคน ดี
น้องพูดเลยเลย
ใจว่านะพ่อนะ
พูดอะไรด้วยใจ
พ่ออย่าไล่เขาเลย พ่อจ๋า
ไอ้วงจากบ้านกูไป
พ่อ สนธยาเดี๋ยวสนธยาเราดวงใจด้วย
ดวงใจ พอปล่อยเจ้าอยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้ววันนี้พ่อจะพาเจ้าไปในเมือง
พ่อจ๋า ดวงใจไม่อยากไปพ่อ
ไป
พ่ออย่าบังคับฉันเลยนะดวงใจไม่ไป
เป็นห่วงสนธยา ไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงกันบ้าง เสด็จแม่ไม่น่าทำแบบนั้นเลย น่าสงสารเพื่อนจริงๆ
สายยา เป็นอะไรไปหรือเปล่าลูกเหรอตั้งแต่ท่านกลับมาเมืองหลวงนี้
ถอยพระโคมไหมคะ
ดูหน้าเจ้าไม่ค่อยสบายใจเลยมีเรื่องอะไรทุกเนื้อร้อนใจหรือเปล่า
เออคือไม่มีอะไรมากพะยะค่ะลูกยังไม่หายเหนื่อยเท่าไหร่
ถ้ามีอะไรบอกพ่อนะลูกนะ
ได้พะยะค่ะ
ถอยมาก่อนเพี่ค่ะ
อ้าว ท่านพี่
เพี่ค่ะ
เป็นอะไรอารมณ์เสียมาแต่เช้าเชียว
อารมณ์เสียอารมณ์เสียมากเลยพระองค์
อารมณ์เสียเรื่องอะไร
ก็คือว่ากำฉันจะมีลูกสาวใช่ไหม
เออ
โอ้โหพอกลับไปที่บ้านโอ้โหพระองค์ผู้ชายเต็มบ้านเลยพี่ค่ะ
ผู้ชายเต็มบ้านเลย
ไอ้
แล้วยังไง
โอ้โหแค้นมากเลยนี่ตั้งใจว่าพาลูกสาวนี่มาฝากเนื้อฝากตัวพระองค์ด้วย
เอาลูกสาวฝากเนื้อฝากตัว
ใช่พี่ค่ะ
ถ้าแสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงว่าลูกสาวต้องสวยนะสิ
โอ้โห สวยมากเลยพี่
อยากจะเห็นเหลือเกิน
อยากจะเห็นแล้วพี่ครับ
ไอ้ที่สวยที่หวงนักหวงหนา
ใจ นี่นี่
ถวายพระโคมไปข้าวพอง
คนนี้
ตายแล้วหนู ชื่ออะไรลูก
ชื่อแพนเค้กไหมคะ
แพนเค้ก
ใช่ไหมคะ
ลูกปลากับขนมถังแตก ชื่อแพนเค้ก
แหมพวกที่ปากดี
แต่ก็สวยนะลูก
ขอบคุณไหมคะ
ท่านพี่คนนี้หลงคนตรงนี้ไม่น่าหวงนะ ให้เขาไปเถอะ
ไป
อะไรเนี่ย
ไป
โละเลยท่านพี่ ถ้าเป็นคนนี้โละเลยเพราะเดี๋ยวปีหน้าขายไม่ออกแล้ว
เออไม่ใช่พี่ค่ะ
แล้วคนไหน
คนนี้พี่ค่ะ
ถอยบังคมเพคะ
วันนี้พี่ค่ะ
โอ้ชื่ออะไรลูก
ผมฉันชื่อดวงใจเพคะ
ชื่อดวงใจสายันลูกพ่อพ่อมีคนอยากให้เธอรู้จักกับใครบางคนลูกไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นหลานแม่เจ้าที่ชื่อว่าดวงใจอยู่ด้านซ้ายมือพ่อ
เสด็จพ่อถ้าเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยเดี๋ยวคุยวันหลังก็ได้พี่ค่ะ
ก็วันนี้น้องมันมาแล้วจะรู้จักเธอวันหลังทำไมเนี่ยลูกเหรอ
นั่นน่ะสิลูก
น้องไหว้แล้วเราไหว้น้องหน่อย
รับไหว้น้องก่อนนะลูกนะ
ลูกยังไม่อยากเจอใครตอนนี้เสด็จแม่
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
ลูกนี่ รับไหว้น้องก่อนเร็ว
คนนี้นะลูกไม่ได้คนนู้น ก็มองผิด
ตะลึงจ้อง พระมอง ดูหน้า เมื่อตา ต่อตา มาต้อง ช่างสวย จริงๆนะน้อง พี่อยากจะ เอ้า ผมพ่อ
สายันก็
ผมพ่อ อย่าทำเสียงแบบนี้ดิพี่ค่ะ
แล้วทำไมเล่นพ่ออย่างนี้ลูก
โอ้ โหขนลุกทั้งตัวเลย
เงียบเลยนะ
ไม่นะลูกนะ
พ่อก็ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบ
ไม่ชอบหาอะไรหันข้างไงแล้วเนี่ย
ประธานโทษพี่ค่ะ ช่างสวย จริงๆนะน้องพี่อยากสนองเสนอ แค่เพียงพี่เหลือบตาแล ก็มอบรักแท้ ให้เธอ
สวยไหมลูกนะ
จ๋า
สวยจริงๆด้วยพี่ค่ะ
ไม่ครับ พี่
หลานเสด็จแม่เหรอ
แม่
องค์พระ บรม ขอ ชม ฉัน
นั่นตัวอะไรพี่ค่ะ
พระพ่อท่านนี่หนอ พ่ออยากให้เราเข้าหอ ก็เพราะ ว่าพ่อ ฉัน พระองค์จะมอบรักให้ แต่ดวงใจ
ฝากไปด้วยนะ
ต้องมา คนที่ฉัน สรรเสริญ สนทยา ขอ ฉันให้เพิ่ม ความสัมพันธ์ ที่พันผูก หัวใจ ดวงถูกตีบาง
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ลูกมีเรื่องอยากจะทูลขอเสด็จพ่อหน่อยสักเรื่องหนึ่งได้หรือเปล่าพะยะค่ะ เออคือลูกเห็นดวงใจครั้งแรกลูกชอบดวงใจ ขอดวงใจให้แต่งงานกับลูกได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
จะให้พ่อขอดวงใจ
ใช่พะยะค่ะ
ดีนะไปคะเจ้าพี่ขอไปเลย
งั้นเดี๋ยวพ่อลองดูนะลูกนะ
เสด็จแม่ดีหรือเปล่า
ดีสิลูก
เออท่านพี่
พะยะค่ะ
ไอเราก็โตๆแล้วพูดจาไม่ต้องออกของมากเรื่อง
มีอะไรพะยะค่ะพระองค์
คือว่าลูกสาวลูกชายข้าพเจ้าเห็นลูกสาวท่านพี่ นึกชอบขึ้นมา
อ๋อทำไมพะยะค่ะ
อยากจะขอลูกสาวดวงใจเป็นคู่แต่งงานกับสายันจะได้ไหม
ใช่ท่านลุง
นี่ขออย่างนั้นน่ะเหรอ นี่อะไรเนี่ยอุตส่าห์พาลูกสาวหนีผู้ชายมาจากบ้านนอกพอเข้าไปในเมืองพอเจอสวยชอบขอได้ไหมเหรอ นึกว่าใหญ่หรือไง นึกว่าเป็นเจ้าหรือไงที่จะตามคนนู้นตามคนนี้ทำอะไรก็ได้ถ้าหากพระองค์กล้าขอแล้วก็เก้าฉันก็ยกให้พี่ค่ะ
ฮะ
จริงไหมพี่
ท่านลุง
จริงพี่
โอ้
โอ้ยสนุกไปได้
ตกใจหมดเลยเสด็จพ่อ
สมบัติ
ขอบใจท่านลุงมากเลยนะ
ยกยกให้เลยพี่ค่ะ
อ้าว
ยกหน้าก็ไม่หวานนะหนู
ดวงใจ
ยกให้ ดวงใจ
ดวงใจ
เฮ้ย
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาลูก
เป็นอะไรพี่ค่ะ
ผู้หญิง เวลาโจรขอแต่งงานก็ต้องเขินอายเป็นของธรรมดาแต่สำหรับในเวลานี้ลูกสายันศึกแสนเหลืองทำมามากครั้งนะถ้าการศึกครั้งนี้เจ้าเป็นชัยชนะกลับมาพ่อเนี่ยแหละจะเป็นพ่องานในการแต่งงานเจ้าเอง
แต่ขอเดชะศึกในครั้งนี้ลูกอยากขอเสด็จพ่อพาเพื่อนสามคนที่เป็นเด็กวัดไปร่วมรบด้วยจะได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ก็ได้ เจ้าจะพาใครไปด้วยพ่อไม่ว่าแต่จำเอาไว้ดีลูกนะวันนั้นเจ้าเป็นชัยชนะกลับมาวันนั้นแหละ จะเป็นวันที่เจ้ามีความสุขมากที่สุด
ขอพระทัยพี่ค่ะ
โชคดีลูก
เสด็จแม่ทูลลาพี่ค่ะ สนธยาเจ้ายืนเจ้ายอด ชมการแสดงต่อไปครับ ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน
พาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านสนธยาพร้อมด้วยเจ้ายืดเจ้ายอดนะครับ
ใจ คิดถึงจังเลยเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีก เอาไว้วันหลังพี่จะไปหาดวงใจนะ
เฮ้ย
อย่าลืมคิดถึงพี่บ้างนะ
สนธยา
รู้หรือเปล่า
นี่
อย่าเกินไปแล้วนะ
กูบอกแล้วให้ปะ
น่ารัก น่ารักจุงเบย
บาร์เกาหลีอ่ะ
ดวงใจ
มึงอ่ะอย่าคิดอะไรเกินเลยไปมากที่เพื่อนมึงลองคิดดูนะเว้ยขนาดมึงเจอดวงใจครั้งแรกเนี่ยใช่ไหมมึงรักชอบก็ดี
มีไฟด้วย
เออ
อันเนี้ยกูเชื่อแต่พอพ่อเขามาพ่อเขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นเด็กวัดไล่เราอย่างหมูอย่างหมาแล้วคิดเหรอเขาจะปล่อยให้ลูกสาวมาชอบคบหาดูใจกับเราอย่างนี้ได้เราเป็นแค่เด็กวัด
เออ เฮ้ยแต่กูว่านะคนอื่นนี่ไล่ไม่น่าช้ำใจเท่าไหร่ไม่เหมือนกับเพื่อน
จะเขาไปขอโทษยังไงดี
ฮะ
เพื่อนโกหกเราอะ
เฮ้ย
สายันน่ะ
พวกท่านสายันเขาไม่ได้ตั้งใจนะแม่เขาเป็น
ไม่จริงหรอกพาเราเข้าไปในเมืองผมไม่เลือกคนมีคนจน
มึงมันอคติเกินไป
แม่เขาเล่นเราอย่างกับหมูหมาคติเหรอ
เฮ้ยนี่มึงฟังพวกกูปะเนี่ย
ทำไมล่ะมึงเข้าข้างบ่นทำไม
มึงเข้าข้างเพื่อนเหรอ
พูดเรื่องไร้สาระ
กูไม่คบหรอกสายันนะกูพูดตรงๆเดี๋ยวถ้าเจอหน้าเดี๋ยวกูจะตบให้หัวทิ่มเลยมึงคอยดู
นี่ยอด
ไอ้ยอด
แกฟังฉันนะ
ทำไม
เรื่องแบบนี้นะเราไปโทษพระองค์ก็ไม่ได้ เพราะแม่พระองค์เป็นคนแรกพวกเรา
สนธยา
มึงนี่
เราก็ต้องผ่อนผันกันบ้างอย่าเอาเรื่องนี้มาบั่นทอนความรู้สึก
แม่กับลูกเขารู้กัน ยันเนี่ยเนี่ยแหมเป็นลูกเจ้าสมัยเรียนกับกูนะขโมยยางลบกูกินกูตบหัวทิ่มเลย
สนธยา
ไม่คบพวกเห็นแก่ตัว กูไม่คบเดี๋ยวถ้าเจอหน้าเนี่ยกูจะด่าเลยบอกยัน
แกใจเย็น
ยันกับเราเลิกเป็นเพื่อนกัน
โหเรียกยันด้วย
ยันเลย สายันสัญญาเนี่ย
เก่งจริงๆ
กูไม่คบ เออหวัดดีหวัดดี ไม่คบจริงๆเพื่อน ยังเป็นเพื่อนกูอยู่ไหมถ้ายังเป็นเพื่อนมึงต้องคิดเหมือนกูอย่าไปคบคนพันนี้
อะไร
อยู่กันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยกินข้าวบูดก้นบาทด้วยกันบอกจะพาไปในเมืองให้เป็นอาหาร
มึงก็อคติเกินไปคือเรื่องพันนี้คือเพื่อนมันก็ให้อภัยกันได้
กูไม่ให้อภัยให้อภัยยังไงอะไล่อย่างเงี้ย
มึงมาใจร้อนแหมเพราะ
อะไรมึงอะไร เออหวัดดีหวัดดีมาฟังกูก่อนมานั่งคุยกูก่อนกูไม่คบหรอกยันเนี่ยเดี๋ยวเจอหน้าเนี่ยกูจะด่า
ไอ้ยอด
ไม่ต้องมานั่งคุยกูเนี่ย
ทำไมนะเจอ
ไอ้ยอดเฮ้ยเฮ้ย
จะบอกฮะ
เฮ้ย
หนึ่งห้าไอ้บ้างวดที่แล้วข้อหกหก ไม่เล่นหวยอ่ะ
เฮ้ย
มานั่งคุยกับกูเนี่ยยันนี่กูไม่คบเดี๋ยวถ้าเจอหน้าเนี่ยกูจะด่าหน้าเลยบอกยันเลิกเป็นเพื่อนกัน
จริงเหรอชี้หน้าเลย
ชี้หน้าด่าเลยแต่ แต่เขาก็มีความดีอยู่บ้าง
มึงเนี่ยคบไม่ได้
เอ้า พงท่านสายันมาเมื่อไหร่พระเจ้าค่ะเชิญเสด็จ
มึงเนี่ยคบไม่ได้
ยังไม่เคยว่าอะไรเลย
หน้าไหวหลังหลอกจริงๆโห
เป็นไรอ่ะ
คารวะเจ้า
เขาบอก
เลียแข้งเลียขา
นั่งหมอบด้วย
นี่ เอาเป็นว่าเราไม่ถือแล้วกันนะ เราขอโทษแทนเสด็จแม่ของเราด้วย
ไม่เคยว่าเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะ
เราขอโทษนะ
ใจ
ขอโทษขอโทษจริง
อาใจไปเลย
นี่ สนธยาเจ้ายืดเจ้ายอดข้าพเจ้าขอโทษแทนเสด็จแม่เราด้วยแต่เราสามคนทั้งสี่คนเนี่ยยังไง ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีนะเพื่อนนะ
ใช่พี่ค่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วเหรอพี่ค่ะราชบุตรเรื่องแค่นี้กระหม่อมฉันก็ ต้องเข้าใจนะพี่ค่ะเพราะกระหม่อมฉันเป็นเด็กวัด
นี่แต่วันนี้นะมีข่าวดีจะบอกเพื่อนทั้งสามคนเนี่ยจะได้เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
อะไรนะพี่ค่ะจะได้เป็นทหาร
ใช่เราจะมาชวนเพื่อนทั้งสามคนไปทำศึกกับพวกชาวแสนหวีในวันนี้
ดีเลยพี่ค่ะราชบุตร
โอ้โห
ดีเลยมีศึกสงครามมาก็ดีแล้วกระหม่อมฉันรับรองได้ว่าศึกครั้งนี้ชาวแสนหวีมันต้องราบเป็นหน้ากองแน่พี่ค่ะด้วยฝีมือกระหม่อมฉันสนธยาและถ้ากระหม่อมฉันมีชัยชนะ
ดีมากสมยา
เก่ง
กระหม่อมฉันจะได้รับ ยศถาบรรดาศักดิ์และก็ทรัพย์สินเงินทองใช่หรือเปล่าพี่ค่ะ
เอ้า ถูกต้องแล้วเพื่อน
นั่นเหรอพี่ค่ะราชบุตรกระหม่อมฉันตั้งใจว่าจะเก็บไว้สักก้อนหนึ่งเพื่อไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานเดี๋ยวพี่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
โอ้
สนธยา นี่สนธยามีแฟนแล้วเหรอ
มีแฟนแล้วพี่ค่ะ
มีไปมีตั้งแต่เมื่อไหร่
อีตอนที่ว่ากลับมาจากเมืองอะพี่ค่ะ
เฮ้ย มันก็เหมาะเจาะประจวบเหมาะกับเราเลยสิ
ทำไมพี่
เราสายันเนี่ยก็เพิ่งมีคู่มั่นคู่หมายเหมือนกัน
เออจริงเหรอพี่ค่ะ
ก็ใช่ นี่ถ้าอย่างนั้นนะ เสร็จศึกแสงหวีในครั้งนี้กลับมาเราสองคนมาแต่งงานพร้อมกันเลยเพื่อน
อุ้ย
แต่งฟรีจัดงานให้ฟรีแต่งในเมืองด้วย
แต่งฟรีเหรอพี่ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แต่งฟรี
เป็นไงฉันดีไหม
ดีมากเลยพี่ค่ะ
แต่งฟรี แต่งฟรี
สนธยาไม่ต้องดีใจขนาดนั้นเราพูดความจริง ได้สมหวังแน่
พี่ค่ะองค์ราชบุตรกระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่า เออแฟนองค์ราชบุตรไหนนั่งทักกายเชียว
เป็นไรมานั่งนี่
กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่า
ไม่เอากูห่วง
คู่มั่นของราชบุตรมีชื่ออะไรและเป็นลูกเต้าเหล่าใครเหรอพี่ค่ะ
อยากจะรู้ใช่ไหม เอ้าถ้าอยากจะรู้จะบอกให้ คู่มั่นของเราในอนาคตที่จะแต่งงานด้วย เขาชื่อว่าดวงใจ ลูกท่านลุงพญาเหี้ยมหาศึก แล้วไปรอหน้าเมืองนะเพื่อนรีบตามมา
กูบอกแล้วคบไม่ได้
มึงไม่พูดแต่เมื่อกี้อ่ะ
คนเนี้ย แย่งแฟนกูกัน
เงียบเลยนะมึงอ่ะ อย่าร้องนะเดี๋ยวกูทุบอักเลย
พอ รู้ตัวว่าผัวจัง
ไอ้ยัน
ต้องหมดมานะ แรงตก หวังนอนแอ ได้แนบอก จะมาตกเป็นอื่น เมื่อดวงใจ บอกรัก พี่คือคำเข้มแข็ง น้ำตาพี่เอ่อ จนล้นแอ่ง ต้องหมดแรงสะอื้น จงไปดีเถิดดวงใจ ส่วนพี่มาร้ายวาสนา ขอเชิญเจ้าเข้า วิวา พี่จะ ไม่ฝากไม่เฟิน สำหรับพี่ กับสายัน เลิกรักกัน คงไม่ได้ เมื่อเพื่อนต้องการดวงใจ พี่ต้องให้ หยิบยื่น พี่ขอไปตาย ในทัพ แล้วจะไม่กลับ คืนมา พี่ขอไปตาย ดาบหน้า หากใคร จะฆ่าไม่
มึงตายแล้วกูจะเกาะใครกินเนี่ย
คืน ขอ มอบดวงใจ ให้ สายัน เป็นของขวัญ ยั่งยืน
ทำใจเถอะเพื่อน
สร้างความเสียใจกับสนธยาครับเมื่อรู้ความ
ไม่น่า
หญิงที่เขารักจะต้องไปแต่งงานกับราชบุตรสายัน
ดวงใจ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง ศิลปินของเรายังออกกันไม่หมดนะครับนี่
เดี๋ยวคอยดู ศึกครั้งนี้ ฉันจะให้ชาวแสนหวี ฆ่าฉันให้ตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเพื่อน
ถ้าเกิดมึงจะไปตายมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูคอยไปผัดสอง
ไปผัดสาม
กูไปเองก็ได้
ไปเลย
กูอยากตายว่ะ
เฮ้ยสุชยา
เอาแล้วครับ
ไอ้สนธยาใจเย็นก่อน
โอ้โหครับท่าน
เดินมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ยังตีสุโขทัยไม่ได้เลยเดินจนหนวดกูขึ้นหมดแล้ว แต่ครั้งนี้ เราต้องเอาชัยชนะเหนือกรุงสุโขทัยนะเดินทัพต่อ
เชิญพระยาค่ะ
และแล้วทั้งสองฝ่ายครับก็มาพบกัน
องค์จอมกษัตริย์แสนราหู ยกทัพมากี่ครั้งก็พ่ายแพ้กลับไปทุกครั้งถ้าท่านไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มาซ้ำรอยแล้วก็ ถอยทัพกลับไปซะ
ไอ้หนุ่มหน้าอ่อน จะอวดดีเกินไปแล้วถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริงแล้วก็เข้ามาเลย ข้ามัน
พี่ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ
มันเครียด
เดี๋ยวเจ้าก็จับได้หรอก
ระวังตัวด้วย พยา
และแล้วการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมที่เคารพโอ้โหเราตกใจเห็นนี่นี่ตัวเล็กนิดเดียวครับไปชวนจะไปสู้
ไอ้หนู ข้ามาลูก ไป แล้วพาไป
โอ้
ข้างหลังน่น
เออ
พยา
ไวเข้าหน่อย
มันไม่สบาย
ทหารเมืองเราก็เชื่อคนง่ายเหลือเกิน
โอ้ ไอ้นี่ตัวใหญ่เหลือเกินจะไหวไหมเนี่ย
ไอ้บิ๊กแบ็กกันน้ำ
ใหญ่แต่ตัวจริงๆมึงทำอะไรไม่ได้เลย
มา เก่งนักใช่ไหม
เออ
นี่
เอามา
มึงต้องเจอนี่คนเลี้ยงนางอาย เดี๋ยวเลี้ยงนกแสกนกเขาแมวล่าสุดนี่ซื้อกิ้งก่ามา
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ตายหาแล้วโดนมดแดก
มดเดือด
กิ้งก่าหาอะไรสู้มดแดงไฟไม่ได้
เอาละครับ
มึงเลี้ยงได้ยังไง
เฮ้ย
มันยิ่งช้ำใจอยู่มันก็ตอกย้ำ
ไอ้นี่รู้มากด้วย อย่ายุ่งกับเจ้ากู เฮ้ยอย่าหนีสิวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปสู้สิมึงอะ เขาไปกันหมดแล้วนะ ร้องอยู่นั่นแหละ
อย่าลงกันนะ
เดี๋ยวไล่แม่งออกซะดิ
ก็กลัวเป็นเหมือนกันนะเว้ย
เจ้าแสนดี จะมาฆ่าชาวสุโขทัยใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วสิ มาแปลกๆเลย
ฆ่าฉันทีสิ ฆ่าทีนะ
ไม่ไม่ไม่นะ
ฆ่าเขาที
ไม่ได้
กูอยากตายอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้องสำหรับฉากนี้ พบกับ